สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรื่องนี้มันสืบเนื่องจากเกอร์วอนต้าเดวิสนั้นเคยพูดนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถเจอกับเทอเรนซ์ครอฟอร์ดในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ได้ และเขาก็จะอัดเทอเรนซ์ครอฟอร์ดเนี่ยให้กองนะฮะให้ชักตาตั้งไปเลยไม่เกิน หก ยกนะครับ ก็เลยต้องไปสอบถามเทอเรนซ์ครอฟอร์ดแหละครับว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เขาจะชกกับเกอร์วันต้าเดวิสไหม เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับว่าครอฟอร์ดจะว่าอย่างไร
นี่เป็นการปรากฏตัวล่าสุดของครอฟอร์ดในรายการ The Breakfast Club ซึ่งเป็นรายการวิทยุยอดฮิตนะครับคลื่น หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่ง เอฟ เอ็ม ของนิวยอร์ก เอ่อเขาแค่พูดเล่น คุณรู้ไหม เขาน่ะเป็นพวกที่มั่นใจในตัวเองสูง เขาเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ เพราะเขาเคยน็อกเอาท์คู่ชกของเขาที่เคยขึ้นสังเวียนด้วย เพราะคู่ชกของเขาเหล่านั้นล้วนอยู่ในพิกัดเก่งของเขาไง แล้วคุณรู้ไหม ถ้าเขาขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ เขาคิดว่าเขาจะน็อกเทอเรนซ์ครอฟอร์ด แล้วเขาก็จะได้สิ่งอื่นๆตามมา เกอร์วันต้าเดวิสวัย ยี่สิบแปด ปี เคยขยับพิกัดน้ำหนักขึ้นมาถึงรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ โดยเดวิสนั้นซัดมาริโอบาริออส อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นนี้ร่วงลงไปถึง สาม ครั้งนะครับ ก่อนที่เขาจะปิดบัญชีแบบ ที เค โอ เอาชนะบาริออสไปในยกที่ สิบเอ็ด เมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ณ สังเวียนสเตทฟาร์มอารีนาในแอตแลนตา แล้วก็พิกัดนี้นี่เองนะครับ พิกัดซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เนี่ย เป็นพิกัดแรกนะครับที่ครอฟอร์ดกลายเป็น Undisputed Champion นะครับ ก็คือการได้ครองแชมป์โลกสถาบันหลักครบทั้ง สี่ สถาบัน อันได้แก่ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ นะฮะ เป็น สี่ สถาบันมวยโลกที่แฟนมวยทั่วโลก แล้วก็คนในวงการหมัดมวยให้การยอมรับ และการชกไฟต์ล่าสุดของเกอร์วันต้าเดวิส เขาก็สามารถเอาชนะคู่ชกอย่างไรอันกาเซีย ด้วยการปล่อย body shot ในยกที่ เจ็ด ซึ่งการชกครั้งนั้นก็เป็นการชกในพิกัดน้ำหนัก catchweight ตามสัญญาที่ระบุไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ เกอร์วันต้าเดวิสยังต่อยกาเซียหล่นถึง สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยต่อยร่วงลงไปในยกที่ สอง แล้วก็ครั้งที่ สอง ต่อยร่วงอีกทีในยกที่ เจ็ด นะฮะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ณ ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ครอฟอร์ดวัย สามสิบห้า ปี เอาชนะคู่ต่อสู้รุ่นเวลเตอร์เวททั้งหมด แปด คนด้วยกันนะครับโดยการน็อกเอาท์ทั้งสิ้น นับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยสละแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ไป เพื่อที่จะขึ้นมาชกในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์เมื่อ ห้า ปีก่อน ก่อนที่เขาจะเก็บคู่ต่อสู้คนล่าสุดก็คือการเอาชนะ ออรัล สเปนซ์ จูเนียร์ คู่ปรับคนสำคัญอย่างเหนือชั้น ทั้งนี้เขายังเป็นคนแรกที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับออรัล สเปนซ์ จูเนียร์ได้ และส่งผลให้เขากลายเป็น Undisputed Champion ในรุ่นที่ สอง ได้สำเร็จ พ่วงกับตำแหน่งนักชกชายคนแรกที่สามารถครองแชมป์โลกได้ครบทั้ง สี่ สถาบันในเวลาเดียวกันได้ถึง สอง รุ่น นี่ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์มวยโลกเลยนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ
ครอว์ฟอร์ดบอกว่านอกจากเงินก้อนใหญ่ที่เขาจะได้รับแล้วนะครับเขาจะไม่ได้รับเครดิตอะไรเลย จากการเอาชนะเกอร์วันต้าเดวิสนะฮะการชกของเขากับเดวิสถ้ามันจะเป็นไปได้จริงๆเนี่ยถ้ามันจะเป็นไปได้นั้นจะต้องชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์นั่นหมายความว่าเกอร์วันต้าเดวิสจะต้องเลื่อนพิกัดขึ้นมาถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าเดวิสนั้นจะมีพลังหมัดที่หนักนะฮะด้วยเปอร์เซ็นต์การน็อกเอาท์สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครอว์ฟอร์ดก็บอกว่าเขาเนี่ยสูงกว่าเดวิสถึงเกือบ สาม นิ้วทีเดียวนะครับ ใช่ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ที่เขาอยากชกกับผมเพราะว่าเงินมันล่อตาล่อใจไงมันเป็นการชกเพื่อเงินก้อนใหญ่คุณรู้ใช่ไหมแต่ว่าอะไรล่ะคนก็จะบอกว่าเขาตัวเล็กเกินไปแล้วก็ไม่มีใครจะให้เครดิตผมพวกเขาก็จะพูดว่าโอ้ยไอ้บัตมันชนะผู้ชายตัวกระเปียกที่ต่อยอยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ใช่คุณรู้ใช่ไหมแทงชอบบอกว่าเขาสูงห้าฟุตห้านิ้วคุณรู้ใช่เขาชกเก่งแต่ในระดับน้ำหนักของเขาแต่ว่าผมไม่ได้บอกนะว่าเขาชกในรุ่นน้ำหนักอื่นไม่ได้แต่ก็อย่างที่บอกผมจะได้รับการยอมรับไหมล่ะต่อให้ผมชนะเขาได้การเลื่อนเวทขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์คุณต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาถึง สิบสอง ปอนด์คุณรู้ไหมเพิ่มทีเดียวสองรุ่นแบบนั้นมันเยอะมากเลยนะ นั่นแหละครับก็เป็นคำพูดของเทเรนซ์ครอว์ฟอร์ดนะครับจากการตีความของคุณแล้วคุณคิดว่าครอว์ฟอร์ดจะชกกับเกอร์วันต้าเดวิสไหมจะเป็นไปได้ไหมหรือว่าเป็นเพียงข่าวที่สร้างสีสันแหมตั้งแต่เขาชนะออรัลสเปนจูเนียร์มาเนี่ยเนื้อหอมนะฮะมีคนจับจองมีข่าวมีการพูดถึงในหน้าข่าวแทบทุกวันนะครับสำหรับนักชกรายนี้เทเรนซ์ครอว์ฟอร์ดนะครับอ่ะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับคุณสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับ Nanana Thailand ของเราด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กราบงามๆครับ